สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแอนนะคะ สาระดีๆนะคะ เกี่ยวกับอุปกรณ์ขนยกย้ายนะคะ กับ Happy Move Channel ค่ะ วันนี้นะคะแอนก็จะมาบอกเคล็ดลับง่ายๆ ที่คุณอาจจะมองข้ามไปหรือไม่เคยรู้เลยนะคะ นี่ก็คือการวิธีการเปลี่ยนขาเก้าอี้ที่ยุ่งยากจะมีอุปกรณ์หรือวิธีการเปลี่ยนอย่างไร ทุกคนสามารถตามแอนได้เลยค่ะ ค่ะ อุปกรณ์สำหรับเปลี่ยนล้อเก้าอี้นะคะ ก็มีหนึ่งนะคะ ไขควงปากแบนตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ สองก็คือลูกล้อสำหรับเปลี่ยนขาเก้าอี้นะคะ ซึ่งวัสดุเป็นโพลียูเรเทนแบบใสนะคะ ซึ่งมีคุณสมบัติไม่ทำให้พื้นเป็นรอยเข็นลื่นนะคะ ค่ะ หากล้อพังนะคะ เราไม่จำเป็นต้องซื้อเก้าอี้ใหม่นะคะ เพียงแค่ว่าเราเปลี่ยนด้วยวิธีการง่ายๆที่เราเตรียมไว้คือไขควงปากแบนตัวนี้นะคะ แค่งัดล้อตัวนี้ออกไป ปุ๊บง่ายๆนะคะ หรือว่าหากเรา ต้องการจะเปลี่ยนลูกล้อนะคะ ก็คือไม่จำเป็นต้องรอให้ล้อล้อแตกนะคะ คือล้อตัวนี้นะคะที่ติดมากับเก้าอี้นะคะ มันสามารถทำให้พื้นที่เรา ใช้อยู่ทุกวันนี้นะคะ เป็นรอยนะคะ พื้นที่เราใช้อยู่ก็คืออย่างเช่นพื้นหินอ่อน หรือว่าพื้นที่ปูกระเบื้องนะคะ ในออฟฟิศหรือว่าสำนักงานหรือว่าในบ้านเรานะคะทำให้เป็นรอยได้ เราก็สามารถเปลี่ยนล้อตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นล้อโพลียูเรเทนแบบใสนะคะ ลูกปืนตลับคู่หน้าโค้งนะคะ เปลี่ยนเข้าไปด้วยวิธีการง่ายๆ โดยการ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะคะ โอเค พอได้มุมปุ๊บ เราก็เคาะตรงนี้นะคะ โอเค เสร็จค่ะ ง่ายมากนะคะ ด้วยวิธีการเปลี่ยนลูกล้อเก้าอี้นะคะ ค่ะ ง่ายไหมคะสำหรับวิธีการเปลี่ยนเก้าอี้นะคะ พบกับเคล็ดลับดีๆกับ Happy Move Channel ในครั้งต่อไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามและถูกใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ